สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องโก้แล้วก็สวนโกโก้ฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องโก้จะมาไขข้อข้องใจบุกสายพันธุ์ต่างๆให้ดูกันนะคะสวนโกโก้ฟาร์มของเราเป็นสวนป่าอาหารนะคะสวนน้องโก้จะผลิตพันธุ์ผักพื้นบ้าน ที่ทำอาหารได้เอาไว้นะคะ แล้วก็บุกหวานบุกแม่คันนี้ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่สวนของเรา นำมาขยายพันธุ์ไว้เพื่อไม่ให้เขาสูญพันธุ์ไปตามกาลเวลานะคะ บ้านน้องโก้อยู่หนองบัวลำภูนะคะอำเภอนาวังพี่ๆคุณลุงคุณป้าท่านใดผ่านถนนเส้นอุดรเลยก็สามารถแวะมาทักทายได้ที่สวนโกโก้ฟาร์มได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องโก้จะมาอธิบาย ภายนอกของบุกหวานให้ดูกันนะคะ มุมนี้น้องโก้ตั้งใจทำมาให้พี่ๆดู ความ แตกต่างของบุกแต่ละชนิดนะคะ ภาษาบุกหวานภาษาเมืองเลยจะเรียกว่าดุกเดียนะคะ ส่วนที่อื่นเรียกว่ายังไง อันนี้น้องโก้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู ภายนอกของบุกกันนะคะ อันนี้จะเป็นบุก หวานที่น้องโก้ปลูกไว้ เราเริ่มจากต้นเล็กก่อนก็ได้ ตัวนี้จะอายุหนึ่งปีนะคะ หนึ่งปีจะได้ประมาณนี้นะคะ ปลูกจากหัวพันธุ์ ปีปีต่อไปก็จะเป็นบุกที่อายุสองปีต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น บุกหวานที่น้องโก้ปลูกจากหัวพันธุ์ น้ำหนักสามกิโลกรัมนะคะ คือต้นนี้นะคะลำต้นเขาก็จะใหญ่มากนะคะ สามารถจับได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่คัน ใบนี้ยังอ่อนอยู่สามารถแกงได้ทั้งต้นทั้งใบเลยนะคะ ให้ดูกันชัดๆจับได้เลยไม่คันไม่มีพิษภัยอะไรนะคะ ใบก็สามารถกินสดกับส้มตำได้นะคะ เดี๋ยวน้องโก้ชิมให้ดู อันนี้เนาะ นี่นะคะ รสชาติเขาจะคล้ายๆผักบุ้งนะคะ สามารถกินกับส้มตำอร่อยเลย แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นแม่พันธุ์ แม่พันธุ์บุกหวานนะคะ ที่ น้องโก้ปลูกเอาไว้นะคะอ่าตอนต้นนี้อายุสามปีนะคะ ตอนปลูกนี้ น้ำหนักหัวเขาประมาณสิบกว่ากิโลได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูลำต้นใหญ่มาก เราใช้ประมาณสองกำมือถึงจะ อันนี้นะคะ และต่อมานะคะ ต่อมาเดี๋ยวน้องก็จะพามาดูอีลอกนะคะ ใกล้ๆ ต้นนี้คืออีลอกนะคะ ที่ที่หลายคนถามว่า เอ่อ อีลอกนี้เป็นตัวเดียวกันกับบุกหวานหรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ ลอกไม่ใช่ตัวเดียวกันกับบุกหวานนะคะ ลอกนี้คือถ้า ปลูกไว้ในร่ม หรือว่าอายุมากๆนี้เขาก็จะต้นใหญ่กว่านี้ แล้วก็ลำต้นเขาอาจจะอ้วนกว่านี้ได้นิดนึงนะคะ รอกนี้เขาจะมีความคันนะคะ แต่ว่าไม่รุนแรงมาก เวลาเราเอามาทำอาหารนะคะ เราก็จะต้มในน้ำเดือดก่อน หรือว่าบางบ้านก็อาจจะเอ่อใส่มะขามเปียกเพื่อสกัดความคันของเขาไว้นะคะ เป็นกรรมวิธีการทำอาหารของแต่ละท้องถิ่นด้วยนะคะ ผิวลอกนี่เขาจะเรียบมากๆเลยนะคะ มีลายบ้างไม่มีลายบ้างนะคะ ส่วนบุกหวานผิวจะสากบ้างเล็กน้อย ไม่เรียบเหมือนอีลอกนะคะ เอ่อและต่อมานะคะจะเป็น เอ่อ บุกไข่นะคะ อันนี้คือบุกไข่ บุกไข่นี่จะมีเยอะทางภาคเหนือนะคะ เพราะว่ามีโรงงานรับ เอ่อผลิตหัวบุก เอ้ยผลิตหัวบุกนะคะ ลำต้นเขาจะเหมือนอีลอกนะคะ อีลอกหรือดอกก้าน แต่ลายเขาจะสวยมาก ใบของบุกไข่นี้จะ จะมีไข่ขึ้นมาตามใบตามลำของเขานะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีนะคะ เอ่อไข่ ไข่บุกนี้นะคะ เราก็สามารถเอาไปปลูกต่อขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะ เวลาจะเอาไปทำอาหารก็ต้องไปเผาไปต้มน้ำเดือดก่อนเหมือนกันนะคะ และตัวสุดท้ายนี้นะคะ คือ บุกป่าหรือว่าบุกคางคก บุกคันนะคะ ตัวนี้จะ น่ากลัวกว่าเพื่อนเลยนะคะ น้องโก้จะจัดใส่เข่งไว้นะคะ เพราะว่ากลัวหัวเล็กหัวน้อยเขาจะ ร่วงลงสวนน้องโก้นะคะ หน้าตาจะเหมือนบุกหวานเลย แต่นางจะมีตุ่มตามลำต้นนะคะ จะมีตุ่มตามลำต้น ใบจะมีความหยาบไม่มันไม่ ไม่ละมุนไม่น่าสัมผัสนะคะ และฤทธิ์ก็จะร้ายแรงมากเลยนะคะ ไม่ใช่คันเหมือนชื่อแต่ว่า แต่ว่าถ้ากินเข้าไปแล้วก็จะปวดแสบปวดร้อนเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะใบ อันนี้อันนี้คือใบของบุกไม่คันสวนโกโก้ฟาร์มนะคะ และนี่คือใบของบุกคัน บุกคางคกนะคะ ใบเขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ เทียบกับต้นนี้ก็ได้ดูใกล้ๆเลย อันนี้จะเป็นแบบยาวกว่าจะไม่มันนะคะ ค่ะพี่พี่ พี่พี่คุณลุงคุณป้าที่ฟังน้องโก้อธิบาย ไปแล้วพอจะแยกออก บ้างหรือเปล่าคะว่าแต่ละพันธุ์แต่ละสายพันธุ์นี้แตกต่างกันยังไงนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็มาร่วมกันอนุรักษ์พันธุ์บุกหวานไปกับสวนโกโก้ฟาร์มกันนะคะ ปีนี้สวนน้องโก้ มีแบ่งพันธุ์ มีแบ่งปันพันธุ์บุกหวานไปปลูกให้ทดลองกันนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลูกต้นขนาดเล็ก ขนาดเล็กๆแบบนี้นะคะ ปีหน้าเราก็จะเราก็จะได้ต้นใหญ่ ประมาณนี้เลย ปลูกจากต้นเล็กนะคะ อันนี้คือต้นปลูกชุดทดลองนะคะ เดี๋ยวเอ่อคลิปต่อไปน้องโก้จะพาจะพาพี่ๆคุณลุงคุณป้าไปดูแปลงบุกหวานที่เราใช้ ที่เราใช้เพื่อที่จะให้แบ่งปันไปทดลองกันนะคะ แล้วก็จะมีแปลงที่เรา สำหรับหัวบุกหวานไว้ขยายพันธุ์กันต่อนะคะ สำหรับพี่ๆคุณลุงคุณป้าท่านใดอยากได้พันธุ์บุกหวานไปปลูกก็ทักแชทได้ที่เพจโกโก้ฟาร์มเลยนะคะ นี่นะคะคือหัวพันธุ์ต้นเล็กของเรา เราจะปลูกต้นเล็กๆแบบนี้แล้วเราก็จะได้เริ่มขึ้นมาจากต้นนี้นะคะ ต้นนี้คือหนึ่งปีนะคะ ต้นนี้คือสองปี แล้วก็ต้นนี้คือสามปีนะคะ บุกหวานเนี่ยเขาจะโตมากในที่ร่มนะคะ ขอบคุณค่ะ